This morning I want to ask permission of you to let God speak to your heart.
และในเช้าวันนี้นะครับผมอยากที่จะขออนุญาตจากพี่น้องทุกคนนะครับให้พระเจ้านะครับตรัสเข้าไปในใจในหัวใจของพี่น้อง
I'm very glad that we choose to take a certain time of the year where we dedicate that to thinking along the line of giving thanks.
แล้วก็ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราทั้งหลายนะครับได้เลือกที่จะใช้เวลานี้นะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาของปีหนึ่งนะครับที่เราจะได้มีโอกาสขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็โฟกัสหรือว่าจดจ่อไปที่การขอบคุณพระเจ้า
When God created mankind, God gave mankind a wide range of emotions.
เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมานะครับพระเจ้าก็ให้มนุษย์นะครับมีอารมณ์นะครับที่หลากหลาย
God gave us those emotions with good purposes in mind.
แต่พระเจ้าก็ให้อารมณ์หรือว่าความรู้สึกนะครับให้กับเราโดยมีวัตถุประสงค์ที่ดี
But those emotions must be kept under control.
แต่ว่าอารมณ์หรือว่าความรู้สึกเหล่านั้นนะครับจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของเรา
So that our decisions and the directions of our life are not controlled by our emotions.
เพื่อที่ว่านะครับเวลาที่เราตัดสินใจนะครับหรือว่าเมื่อเราวางแผนทิศทางการดำเนินชีวิตของเรานะครับเราจะไม่ถูกควบคุมโดยอารมณ์ของเรา
But those decisions and directions of our life are controlled by the values and the choices that we make based upon our understanding of what God thinks is important.
แต่ว่าอารมณ์หรือว่าความรู้สึกของเรานะครับจะต้องควบคุมอยู่ภายใต้นะครับคุณค่านะครับที่พระเจ้ามองต่อเรานะครับคุณค่าที่พระเจ้ามองต่อชีวิตของเรา
We all go through emotional ups and downs.
เราในฐานะที่เป็นมนุษย์นะครับเราทุกคนต่างมีอารมณ์ขึ้นและลง
And we must learn as the process of maturity to keep those emotions stable.
แต่ว่าเรานะครับทั้งหลายจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้นะครับในการรักษาหรือว่าเรียนรู้ในการควบคุมอารมณ์ของเรานะครับให้นิ่ง
We must also accept the reality That we do not expect a 2-year-old to have the same level of self-control of their emotions that we expect a 20-year-old to have.
แต่ว่าเราก็จะต้องยอมรับนะครับว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าเด็กอายุ2ขวบนะครับจะสามารถจัดการหรือว่าควบคุมอารมณ์ให้เหมือนกับคนที่มีอายุ20ปี
That would not be reasonable.
คือนั่นก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่มัน make sense หรือว่าสมเหตุสมผลนะครับถ้าจะให้เป็นแบบนั้น
Today, we want to spend some time looking into God's Word and letting Him speak to our hearts through His Word.
และในเช้านี้นะครับเราก็อยากที่จะใช้เวลานี้นะครับในการมาศึกษาดูด้วยกันนะครับในพระคำของพระเจ้าและให้พระเจ้านะครับให้พระคำของพระเจ้าเข้ามาสู่จิตใจของเราหัวใจของเรา
Some of us, if not all of us, have had difficult circumstances come into our lives.
ในที่นี่นะครับอาจจะมีใครบางคนนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนครับที่ได้เผชิญกับช่วงเวลาหรือว่าช่วงปัญหาที่ยากลำบากในชีวิต
Some of us have felt weary.
บางคนในที่นี่นะครับอาจจะรู้สึกหนักใจอาจจะรู้สึกกังวล
We have felt beaten up.
อาจจะรู้สึกว่ามีปัญหาถาโถมเข้าใส่ชีวิตของเรา
We have felt frustrated.
เราอาจจะรู้สึกหงุดหงิด
We've been extremely frustrated over the last 2 years with our COVID pandemic.
หรือแม้กระทั่งรู้สึกหงุดหงิดมากๆเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใน2ปีที่ผ่านมานะครับหงุดหงิดกับโรคระบาดหงุดหงิดกับโควิด
Over the years, some of us have had struggles with sickness.
แล้วก็มีใครบางคนนะครับในที่นี่อาจจะต้องเผชิญกับปัญหาความเจ็บป่วยทางด้านร่างกาย
Struggles with our jobs.
มีปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่การงานของเรา
Struggles at school.
แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนหรือว่าที่โรงเรียน
Struggles with our friends.
หรือว่าอาจจะมีปัญหากับเพื่อนของเรา
Today, God wants to speak to you and help comfort your heart.
แต่ว่าวันนี้นะครับพระเจ้ามีพระประสงค์ที่จะตรัสกับพี่น้องตรัสเข้าไปในหัวใจของพี่น้อง
And help you to think in a way that honors God.
เพราะว่าพระเจ้านะครับอยากที่จะปลอบประโลมพี่น้องนะครับแล้วก็อยากที่จะให้พี่น้องนั้นได้มีหัวใจที่ขอบคุณพระเจ้า
This morning we want to begin by looking at our focal verse, 1 Thessalonians 5, verses 16 to 18.
ในเช้านี้นะครับเราก็จะมาเริ่มศึกษาดูด้วยกันในข้อพระธรรมหลักนะครับซึ่งปรากฏอยู่ใน1เทสโลนิกาบทที่5ข้อที่16ถึงข้อที่18
After we read that verse, we want to look at four reasons why we should give thanks even in the worst of times.
และหลังจากที่เรานะครับได้อ่านข้อพระคัมภีร์ในตอนนี้นะครับเราก็จะได้มาเริ่มศึกษาดูนะครับในเหตุผล4เหตุผลที่เราควรจะขอบคุณพระเจ้านะครับแม้ชีวิตของเราอยู่ในจุดที่ตกต่ำที่สุด
Then we'll have a time for us to enjoy the Lord's Supper together.
และหลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้มีช่วงเวลาในการ ระลึกถึงพระเจ้านะครับระลึกถึงพระเยซูในพิธีศีลมหาสนิท
Let's look at our focal verse first.
ในตอนนี้นะครับขอให้เรามาดูในข้อพระธรรมหลักกันก่อน
First Thessalonians 5:16 to 18 reads this way. Rejoice always, pray without ceasing, in everything give thanks, for this is God's will for you in Jesus Christ.
ข้อพระธรรมหลักวันนี้นะครับ1เทสโลนิกาบทที่5ข้อที่16และถึง18นะครับจงชื่นบานอยู่เสมอจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอจงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์
God is at work in his world today.
พระเจ้านะครับพระองค์ทรงทำกิจอยู่ในทุกวันนี้
What is the work that God is doing in his world today?
แล้วอะไรคือ กิจของพระเจ้าราชกิจหรือว่างานของพระเจ้า
There are many ways to describe what God is doing.
จริงๆแล้วนะครับมีหลากหลายวิธีการนะครับที่จะสามารถอธิบายได้ว่าพระเจ้ากำลังทำงานอะไรพระเจ้ากำลังทำกิจอะไร
But today, I want to describe God's work, that he is in the process of changing hearts and lives.
แต่วันนี้นะครับสิ่งที่ผมอาจสามารถอธิบายได้ก็คือว่าพระเจ้านะครับพระองค์ทรงกำลังทำกิจอยู่ในชีวิตของเราทุกคนนะครับในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงจิตใจของเรานะครับที่จะมีพระลักษณะนะครับมีลักษณะเหมือนกับพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้น
So that we might be more conformed and shaped into the image of our Lord Jesus in our character, in our attitudes, in our temperament, and the way we view the world.
ก็คือพระเจ้าทำกิจในชีวิตของเรานะครับในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราในการหล่อหลอมชีวิตของเรานะครับ เปลี่ยนแปลงลักษณะของเราทัศนคติของเรารวมถึงอารมณ์ความรู้สึกของเราให้เป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้น
God begins that process in our lives as he draws us to Jesus in salvation.
พระเจ้าทรงกระทำสิ่งนั้นนะครับโดยเริ่มต้นจากการที่พระเจ้านะครับให้พระเยซูคริสต์ได้ มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราพระองค์ทรงประทานความรอดให้กับเราเราถึงสามารถที่จะ ได้รับการเปลี่ยนแปลงหัวใจของเราให้เป็นเหมือนกับพระองค์มากยิ่งขึ้น
Then God begins to transform our heart.
และหลังจากนั้นนะครับพระเจ้าก็ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงหัวใจของเรา
Transform our beliefs.
เปลี่ยนแปลงความเชื่อของเรา
Transform our attitudes.
เปลี่ยนแปลงทัศนคติของเรา
Transform the motivations in our heart.
และพระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงแรงจูงใจที่อยู่ในใจของเรา
Transform the habits in our life so that we do the will of God.
เปลี่ยนแปลงลักษณะนิสัยของเราความประพฤติของเราให้เรานั้นได้ดำเนินชีวิตโดยอยู่ภายใต้น้ำพระทัยของพระเจ้า
Some people ask quite often, what is the will of God?
แล้วก็มีหลายคนนะครับที่ถามอยู่บ่อยๆว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าคืออะไร
Part of God's will is for the follower of Jesus to be in the habit of rejoicing.
และหนึ่งสิ่งนะครับที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าก็คือการที่เราจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกๆกรณี
To be in the habit of always praying and seeking God through prayer.
ก็คือมีลักษณะนิสัยที่ขอบคุณพระเจ้าและอธิษฐานต่อพระเจ้าในทุกๆกรณี
And viewing circumstances from God's perspective that leads us to, in every circumstance, thank God.
แล้วก็มองนะครับต่อสถานการณ์ต่างๆนะครับในมุมมองเดียวกันกับที่พระเจ้ามอง
That, my friends, is obedience to God's will according to 1 Thessalonians 5, verses 16 to 18.
สิ่งเหล่านี้นะครับก็คือการที่เราได้ดำเนินชีวิตที่ตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับก็คือในพระธรรม1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อที่16ถึง18
That, my friends, is walking in dependence upon the Holy Spirit of God.
และนี่นะครับก็คือการที่เราทั้งหลายดำเนินชีวิตโดยมีพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่ทรงนำชีวิตของเรา
If you have not grown in your ability to control your emotions and the way in which you respond to circumstances, even those difficult ones, then we will continue to live in opposition to God's will.
ถ้าหากว่าเรานะครับยังไม่ได้เติบโตนะครับในความสามารถของเราที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเรานะครับแล้วก็เรายังไม่สามารถที่จะเรียนรู้ในการที่จะมองหรือว่ายังไม่เรียนรู้ในการที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์นะครับในยามที่มันยากลำบากนั่นก็แปลว่าเรานะครับดำเนินชีวิตตรงกันข้ามกับน้ำพระทัยของพระเจ้า
That is not the way God desires His people to live their life.
นั่นไม่ใช่วิธีการที่พระเจ้ามีความปรารถนาอยากให้เราดำเนินชีวิตในแบบนั้นในเส้นทางแบบนั้น
When we do not do that, we are not rejoicing in every circumstance.
แล้วถ้าเราทำแบบนั้นนะครับเราก็จะไม่มีความชื่นชมยินดีเราก็จะไม่มีความชื่นบานเมื่อเราเจอกับปัญหาหรือสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของเรา
We will not be going to God in prayer when we have difficulties.
เราก็จะมีนิสัยที่เมื่อเราเจอปัญหาความยากลำบากนะครับเราก็จะไม่อธิษฐานต่อพระเจ้า
And we surely will not be viewing circumstances from God's perspective that leads us down the path of giving thanks.
และเราก็จะไม่มีนิสัยที่ทุกๆครั้งที่มีปัญหาขึ้นมานะครับเราจะไม่มีนิสัยที่ขอบคุณพระเจ้าเราจะไม่มีนิสัยที่อธิษฐานต่อพระเจ้า
Either intentionally or unintentionally, we are to walk in obedience.
So what we say? อ๋อก็คือด้วยความที่ว่าเราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับชีวิตของเราควรที่จะมีชีวิตโดยการเชื่อฟังพระเจ้าอยู่เสมอ
Intentionally. We are to live consistently according to the Bible's teaching.
และเราทั้งหลายนะครับที่เป็นผู้เชื่อเราควรที่จะมีชีวิตนะครับ ที่มีความสม่ำเสมอในการดำเนินชีวิตที่อยู่ในการเชื่อฟังและการมีชีวิตที่อยู่ภายใต้การทรงนำของพระเจ้า
God is speaking to our hearts this morning.
พระเจ้ากำลังตรัสนะครับในหัวใจของพวกเราทุกคนในเช้าวันนี้
Let us listen to the voice of God.
ขอให้เรานะครับตั้งใจฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า
I want to share with you briefly 4 reasons why we should give thanks even during the worst of times.
และในเช้าวันนี้นะครับผมก็อยากที่จะมีโอกาสได้แบ่งปันให้กับสมาชิกพี่น้องทุกคนนะครับเหตุผล4ประการที่เราควรจะขอบคุณพระเจ้านะครับถึงแม้ว่าเรากำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก
I originally listed 8 reasons,
จริงๆแล้วนะครับผมก็ได้เขียนไว้นะครับอยู่8ข้อด้วยกัน
but I summarized it to 4 so that we could participate in the Lord's Supper and it not go too long.
แต่ว่าผมก็ได้ทำการสรุปนะครับให้เหลืออยู่4ข้อนะครับเพื่อที่เราจะสามารถมีเวลาในการร่วมพิธีศีลมหาสนิทแล้วก็มีเวลาในการที่จะรับประทานอาหารร่วมกันหลังจากที่เราเสร็จสิ้น
4 reasons to give thanks even during hard times and hard circumstances.
นะครับทีนี้เราจะมาดูด้วยกันนะครับ4เหตุผลที่เราควรจะขอบคุณพระเจ้าในยามที่เราทุกข์ทนหรือว่ายากลำบาก
The first reason is because giving thanks honors God, and it is an obedient choice to follow God's will.
เหตุผลที่1นะครับก็คือ เพราะการขอบพระคุณเป็นการให้เกียรติแด่พระเจ้าและเป็นการเลือกที่จะเชื่อฟังพระทัยของพระองค์
Listen to what Psalm chapter 50, verse 23 says.
ให้เรามาดูในพระธรรมสดุดีบทที่50ข้อที่23ด้วยกันนะครับ
He who offers a sacrifice of thanksgiving honors me, and to him who orders his way aright, I shall show the salvation of God.
ก็ในภาษาไทยนะครับ ผู้ถวายเครื่องบูชาคือการขอบพระคุณก็ให้เกียรติเรา เราจะสำแดงความรอดของพระเจ้าแก่ผู้จัดทางของตนอย่างถูกต้อง
Giving thanks honors God.
การขอบพระคุณนะครับเป็นการถวายเกียรติแด่ พระเจ้า
The second reason we should give thanks, even during difficult times, is because giving thanks to God is good for our hearts.
เหตุผลที่2นะครับที่เราควรขอบคุณพระเจ้าก็คือเพราะว่าการขอบพระคุณนั้นเป็นสิ่งที่ดีต่อจิตใจของเรา
Psalm 92 verse 1 says, "It is good to give thanks to the Lord and to sing praises to your name, O Most High."
ในพระธรรมสดุดีบทที่92ข้อที่1นะครับก็ได้เขียนไว้ว่าเป็นการดีที่จะขอบพระคุณพระยาเวห์ ข้าแต่องค์ผู้สูงสุดที่จะร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์
Something good happens in our hearts when we choose to see circumstances from God's perspective and when we choose to give thanks to Him, even in those difficult times that He has allowed to come into our life.
ก็คือนะครับมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในหัวใจของเรานะครับมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราเมื่อเราเลือกที่จะขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราเลือกที่จะมองแล้วก็เลือกที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ในวิธีการเดียวกันที่พระเจ้ามอง
Listen to what Psalm 119, verse 67 says.
ให้เรามาดูในสดุดีบทที่119ข้อที่67ด้วยกันนะครับ
Before I was afflicted, I went astray, but now I keep your word.
ก็ได้บอกไว้ว่าดีแล้วที่ข้าพระองค์ทุกข์ยาก เพื่อข้าพระองค์จะเรียนรู้กฎเกณฑ์ของพระองค์
Listen to that again.
ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Before I was afflicted, I went astray, but now I keep your word.
ก่อนที่ข้าพระองค์หลงเจิน แต่บัดนี้ข้าพระองค์ปฏิบัติตามพระดำรัสของพระองค์
Listen to a similar psalm. Psalm 119, verses 71 and 72 says this: It is good for me that I was afflicted, that I may learn your statutes. The law of your mouth is better to me than thousands of gold and silver pieces.
นะครับเมื่อกี้ผมอ่านผิดนะครับที่เป็นสดุดี119ข้อ67นะครับตอนนี้ผมจะอ่านพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อ71และ72นะครับดีแล้วที่ข้าพระองค์ทุกข์ยากเพื่อข้าพระองค์จะเรียนรู้กฎเกณฑ์ของพระองค์สำหรับข้าพระองค์ธรรมบัญญัติจากพระโอษฐ์ของพระองค์ก็ดีกว่าทองคำและเงินเป็นพันๆแท่ง
Something good happens in our hearts when hard circumstances come into our lives and push us in the direction of seeing circumstances from God's perspective and then choosing to thank Him.
มีสิ่งดีๆนะครับเกิดขึ้นในใจของเรานะครับเมื่อเราเลือกที่จะมองต่อสถานการณ์ต่างๆนะครับด้วยมีมุมมองของพระเจ้านะครับเป็นมุมมองหลักนะครับและให้เราเลือกที่จะขอบคุณพระเจ้าถึงแม้ว่าสถานการณ์หรือว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดนะครับแต่ให้เราขอบคุณพระเจ้าเสมอ
Last Friday night was a night of singing and giving thanks to God.
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับที่คริสตจักรของเราเราก็ได้มีคอนเสิร์ตมีการนมัสการด้วยกัน
I think all of you would agree that something good happened in our hearts last Friday night.
แล้วผมก็เชื่อนะครับว่าเราทุกคนจะเห็นเหมือนกันนะครับว่าหลังจากที่เราได้นมัสการพระเจ้าเสร็จแล้วนะครับเราได้รับสิ่งดีๆนะครับหัวใจของเราได้รับการเติมเต็มได้รับการฟื้นฟู
Because we reflected on the goodness of God
เพราะว่าเรานะครับให้ความสนใจในความดีของพระเจ้า
and sang songs of thanksgiving
และเรามาอยู่ที่นี่ด้วยกันในการที่จะร้องบทเพลงต่างๆเพื่อขอบคุณพระเจ้า
and offered to God a sacrifice of thanksgiving.
และเรานะครับมอบการขอบคุณพระเจ้าเป็นเครื่องบูชาถวายแด่พระเจ้า
Not only did it honor God, it was good for our hearts.
การร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้านะครับไม่ได้เพียงแต่การเป็นการสรรเสริญพระเจ้าเท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจของเราได้รับการฟื้นฟูทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในใจของเราด้วย
The third reason we should give thanks even during difficult circumstances is, listen to this, because giving thanks chases away worry and anxiety.
เหตุผลที่3นะครับว่าทำไมเราถึงต้องขอบคุณพระเจ้านะครับก็เพราะว่าการขอบพระคุณพระเจ้านะครับขจัดความกังวลและความกระวนกระวายออกไป
Listen to Philippians chapter 4, verses 6 to 7.
ให้เรามาดูด้วยกันนะครับในพระธรรมฟิลิปปีบทที่4ข้อที่6ถึง7
Reads this way: Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. What will happen as a result? And the peace of God, which surpasses all comprehension, will guard your hearts and minds in Christ Jesus.
ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่4ข้อที่6ถึง7นะครับอย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอด้วยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์
Giving thanks chases away worry and anxiety.
การขอบคุณพระเจ้านะครับเป็นการขับไล่ความกังวลและความกระวนกระวายในหัวใจของเรา
You see, God has set certain spiritual laws into place that trigger the blessing of God.
เราจะเห็นได้ว่าพระเจ้านะครับได้ให้กฎเกณฑ์ทางจิตวิญญาณบางอย่างนะครับเป็นการกระตุ้นนะครับเพื่อให้เกิดการอวยพรจากพระเจ้า
Giving thanks is one of those things that trigger the blessing of God.
แล้ววิธีหนึ่งวิธีนั้นนะครับก็คือการขอบคุณพระเจ้านี่แหละทำให้เกิดการอวยพรที่มาจากพระเจ้า
And after we have thanked God and prayed about those things that we've been worried about and we've entrusted them to God, then that triggers the Holy Spirit to come and give us peace.
หลังจากที่เราได้ขอบคุณพระเจ้าแล้วนะครับ หลังจากที่เราขอบคุณพระเจ้า หลังจากที่เราอธิษฐานแล้วนะครับ มอบความไว้วางใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากังวลนะครับ ไว้ให้พระเจ้านะครับ หลังจากที่เราได้ทำอย่างนั้นแล้ว พระเจ้าประทานสันติสุขในใจของเรา
Giving thanks chases away worry and anxiety.
การขอบคุณพระเจ้านะครับ เป็นการขจัดความกังวลที่อยู่ในใจของเรา
Notice what Proverbs 12, verse 25 says.
ขอพี่น้องสังเกตดูในพระธรรมสุภาษิตนะครับ บทที่ 12 ข้อที่ 25 นะครับ
Solomon wrote this, anxiety in a person's heart weighs it down, but a good word makes it glad.
ในสุภาษิตบทที่ 12 ข้อ 25 นะครับ ได้เขียนไว้ว่าความกระวนกระวายใจนะครับ ของคนนั้นทำให้เขาถ่วงลง แต่ถ้อยคำที่ดีทำให้เขายินดี
Giving thanks chases away worry and anxiety.
การขอบคุณพระเจ้านะครับ เป็นการขจัดความกังวลและความกระวนกระวายนะครับ ออกไป
But there's a fourth reason why we should give thanks, and that is because giving thanks strengthens our trust in God.
เหตุผลที่4นะครับ ว่าทำไมเราถึงขอบคุณพระเจ้าก็คือ เพราะการขอบคุณทำให้ความเชื่อทำให้เราเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้านะครับ ให้เรามีความเชื่อไว้วางใจเข้มแข็งยิ่งขึ้น
Listen to what Psalm 9 verse 1 says. I will give thanks to the Lord with all my heart. I will tell of all your wonders.
ในพระธรรมสดุดีนะครับ บทที่ 9 ข้อ 1 ก็เขียนไว้ว่า ข้าพระองค์จะขอบคุณพระยาเวห์ด้วยสุดใจ ข้าพระองค์จะเล่าถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์
Giving thanks to God strengthens our trust in God and reminds us of who He is.
การขอบคุณพระเจ้านะครับ ทำให้เรานะครับได้มีความเชื่อนะครับ ได้มีความไว้วางใจในพระเจ้าที่เราเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
Because the one that we are thanking is the creator of the heavens and the earth.
เพราะว่าผู้ที่เรากำลังขอบพระคุณอยู่นะครับ ผู้นั้นก็คือผู้ที่สร้างฟ้าสวรรค์จักรวาลและแผ่นดินโลก
There is no one who has more authority than God Himself.
เพราะว่าไม่มีใครแล้วนะครับ ที่มีสิทธิอำนาจยิ่งใหญ่เท่ากับพระเจ้าแล้ว
When we begin to reflect on that and choose to give thanks for our circumstances, it strengthens our trust in God.
เมื่อเราได้ใคร่ครวญแล้วนะครับ เมื่อเราได้ขอบคุณพระเจ้าแล้ว เราก็ทำมันก็ช่วยให้ชีวิตของเรานะครับ ในการที่เรามีความไว้วางใจของพระเจ้ามันเข้มแข็งยิ่งขึ้น
With that, I want to read 1 Thessalonians chapter 5, verses 16 and 18 one more time.
จากสิ่งที่เราได้ยินนะครับ ผมจะขออนุญาตอ่านพระธรรม1เทสโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 16 ถึง 18 อีกครั้งหนึ่ง
1 Thessalonians 5, verses 16 to 18 read this way. Rejoice always, pray without ceasing, in everything give thanks, for this is God's will for you in Christ Jesus.
1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อที่16ถึง18นะครับจงชื่นบานอยู่เสมอจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอจงขอบคุณจงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์
In just a moment, I'm going to pray, and then we'll have a time of response before we go into the Lord's Supper. So we'll give you a chance to respond to God's word today.
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะอธิษฐานแล้วก็เราจะได้มีเวลาในการใคร่ครวญนะครับและรวมถึง มีเวลาในการร่วมศีลพิธีมหาสนิทนะครับด้วยกันนะครับ
About time. Let's first pray together.
ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานก่อน
Musicians, if you would make your way to the front. Our Heavenly Father, we thank you for the Word of God.
สาธุการแด่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระองค์
Because we recognize that it is your words and your instructions to mankind.
พระองค์เจ้าข้าเราระลึกว่าพระคำของพระเจ้าพระวจนะคำของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงประทานให้กับเราทั้งหลายในฐานะที่เราเป็นมนุษย์
It teaches us your ways.
พระคำของพระเจ้านั้นทรงสอนให้เราทั้งหลายที่จะเดินอยู่ในเส้นทางของพระองค์
And one of your ways is for your people to be identified as people who view circumstances from your perspective and who give you thanks.
และพระคำของพระเจ้านั้นทรงสอนให้กับเราที่เราทั้งหลายนั้นจะเดินดำเนินชีวิตอยู่ในเส้นทางที่พระองค์นั้นพอพระทัยและเป็นเส้นทางที่พระเจ้าปรารถนานั่นคือการขอบพระคุณของเจ้าข้า
Forgive us for all the grumbling and the complaining that has come out of our mouths.
พระเจ้าทรงโปรดอภัยในนิสัยของเราเองข้าแต่พระเจ้าที่เราทั้งหลายนั้นมีนิสัยในการบ่นมีนิสัยในการไม่พึงพอใจในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราเป็นอยู่ข้าแต่พระเจ้า
We ask for your patience with us as you teach us to become people who are thankful to you.
ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเราทั้งหลายที่พระเจ้านั้นจะทรงอดทนในนิสัยของเราที่เป็นนิสัยที่บ่นเองข้าแต่พระเจ้า
We ask you to change our hearts.
พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราทั้งหลาย
Help us to be more like Jesus every day.
พระเจ้าช่วยให้เราทั้งหลายนั้นที่จะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้นในทุกๆวัน
We pray in Jesus' name.
อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า
Amen.